สวัสดีครับ พบกับผมนายอังกฤษครับ สำหรับ EP นี้นะจะเป็น EP เกี่ยวกับ เทคนิคลับนะครับ ผมให้เป็นเทคนิคลับเฉพาะของนายอังกฤษนะ ที่ใช้ในการปลดล็อก กุญแจประเภทนี้นะครับ กุญแจวงแหวนลูกปืน นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะ ลูกกุญแจ ก็คือเป็นกุญแจที่ล็อกตามหน้าบ้านทั่วไปนะครับ ประตูเหล็กเอยเป็นประตูก่อนเข้าบ้านเอยอะไรเงี้ย ก็จะใช้กุญแจประเภทนี้นะครับ เวลาที่เราไปปลดล็อกให้ลูกค้านี่ก็จะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ที่ผมทำ EP นี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนะครับ บางท่านติดปัญหา ใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานานบ้างปลดไม่ได้บ้างนะครับ ก็จะรู้สึกแบบท้อนะครับว่าทำไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเทคนิคลับให้ แต่ว่าเทคนิคลับที่บอกเนี่ย ในวิดีโอนี้นะครับจะไม่เจอนะ แต่ผมจะ ในวิดีโอนี้ผมจะโชว์ให้ดูว่าผมใช้เวลาในการปลดล็อกเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ส่วนเทคนิคลับเนี่ยผมจะทำไว้ในช่องของนายกิจ VIP นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกและเข้าไปรับชมได้นะครับ ในนั้นก็จะมี คลิป เทคนิคลับต่างๆ มากมายนะครับ ที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปไล่ดูได้นะสำหรับใครที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับผม ก็เพียงเท่านี้ก็จะได้รับชมเทคนิคลับของนายกิจแล้วนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในกุญแจ วงแหวน2ลูกนี้ผมจะใช้เวลาปลดล็อก สักกี่นาทีนะครับ ถ้าผมไปปลดล็อกนะครับ ให้ลูกค้าสมมติลูกค้าอยู่ ไม่ไกลมากนะครับ ผมอาจจะคิดลูกละ500นะครับ หรือ400ก็แล้วแต่ถ้าไม่ไกลมากนะ แต่ถ้าไกลมากก็จะคิดเป็นบวกตามระยะทางขึ้นไปนะครับ หรือแล้วแต่เลยนะครับว่าในละแวกของเพื่อนๆเนี่ยเขา ค่าครองชีพเป็นยังไงนะครับ ก็เราสามารถคิดได้เพราะว่า มันเป็นวิชาชีพเฉพาะนะครับ เป็นวิชาชีพเฉพาะ ซึ่งเป็นความสามารถของเราด้วย แล้วก็เราใช้เวลาศึกษาเรียนรู้มานะ ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงว่า สิ่งที่เราตกลงไปเนี่ย ลูกค้ารับได้ไหมนะครับลูกค้าต่อรองเราไหมก็แล้วแต่ว่าเรายินดีที่จะทำให้ลูกค้าไหมนะครับผม ก็เป็นวิชาชีพแล้วก็สร้างรายได้ได้นะ แล้วผมยินดีมากด้วยที่จะถ่ายทอดให้นะครับ แต่ว่า ผมจะถ่ายทอดในช่อง YouTube เท่านั้นนะ ผมจะไม่ถ่ายทอด ในส่วนของไลน์ส่วนตัวถ้าทักมาถามว่าอันนี้ทำยังไงลูกนี้ทำยังไง ผม จะไม่ถ่ายทอดทางนั้นเด็ดขาดนะครับผมยกเว้น คนที่สนใจจริงๆ ถ้าอยาก จะศึกษาจริงๆก็ มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอยากจะเรียนออนไลน์หรือเรียนตัวต่อตัวก็ว่าไปนะครับผม ตามนั้นนะ แล้วก็สำหรับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อย่างที่บอกนะครับเทคนิคลับที่ผมจะทำให้ดูในวันนี้ตอนนี้นะ ก็จะอยู่ในช่องของ นายกิจ VIP นะครับถ้าอยากรับชมก็ สามารถสมัครสมาชิกนะครับ สนับสนุนเป็นค่าน้ำค่ากาแฟให้นายกิจได้นะครับผมแล้วก็ได้รับชมคลิปที่เป็นคลิปพิเศษนะครับ โอเคตอนนี้ผมมีตัวจับเวลามาด้วยนะก็ตัวนี้2ตัวนี้ล็อกแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ากุญแจ2ลูกนี้ผมจะสามารถปลดล็อกได้ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมบางท่านทำได้เร็วกว่าผมยินดีด้วยนะบางท่านทำถ้าที่ยังทำได้ช้าอยู่ยังทำไม่ได้เลยเนี่ยก็ดูไว้แล้วก็ถ้าอยากรู้เทคนิคก็เข้าไปรับชมหรือไม่ก็ไปดูที่ วิธี ขั้นพื้นฐานนะครับที่ผมสอนไว้ใน EP ต่างๆเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับมี EP ไหนบ้าง โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม เดี๋ยวผมนี้ล็อกหมดแล้วนะ โอเค เริ่ม กดจับเวลาแล้วนะครับ ขอผมใช้สมาธิหน่อยนะครับ ผมจะไม่ใช้วิธีการ ไล่แผ่นเหมือนที่ผ่านมานะครับอันนี้ผมจะแบบ ผมนึกอยากจะเขี่ยแผ่นไหนผมก็เขี่ยไปเลยนะ แล้วก็ พอเรา เขี่ยไปแล้วเนี่ย มันจะมี feeling บอกเรานะครับว่า มันได้หรือไม่ได้นะครับแล้วเราต้องไปแผ่นไหนต่อนะครับ โอเค แต่ในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมไปบอกไว้ใน ช่องของนายกิจ VIP นะเดี๋ยวจะทำคลิปพิเศษไว้ให้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะ เขาเขี่ยแบบสบายๆนะครับ ได้แล้วครับ หนึ่งลูกนะ ทำใจสบายๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเขี่ยไปนะ แต่ว่าเทคนิคอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวให้ใส่รายละเอียดไว้ให้ สังเกตนะครับว่าผมไม่ได้ไล่แผ่นนะครับ แต่ผม จะมีเทคนิคส่วนตัวนะครับว่า พอผมเขี่ย แผ่นที่ผมต้องการไปแล้วเนี่ยแล้วผมจะไปแผ่นต่อไปยังไงนะครับ โอเค ได้แล้วครับ หยุดเวลา ก็เรียบร้อยนะครับ 2 ลูกใช้เวลาประมาณ 3 นาทีก็ตกเฉลี่ยลูกละประมาณนาทีครึ่งนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่ทำได้เร็วกว่าก็ยินดีด้วยนะครับ ท่านไหนที่ยังทำไม่ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ EP คลิปวิดีโอที่อยู่ในช่องของ 9UNGRID VIP เนี่ยจะเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆมากนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกเข้าไปและรับชมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นายกิจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็มีแรงบันดาลใจนะครับอย่าเพิ่งท้อนะสำหรับคนที่ยังทำไม่ได้นะครับ รับชมคลิปจากช่องนายกิจไปแล้วก็ฝึกฝนอยู่บ่อยๆนะครับ รับประกันได้เลยว่า มี ฝีมือจะพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับนายกิจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ